หุ่นยนต์เปิดตู้เย็นเป็นครั้งแรกนำกระป๋องเหล้าขาวจำนวนหลายกระป๋องออกมา วินาทีต่อมาเขากลับเทเหล้าขาวทั้งหมดลงในจานล้างมือ เนื่องจากเขาเชื่อว่าแอลกอฮอล์เป็นอันตรายต่อร่างกาย ซึ่งทราบว่าระหว่างทิ้งศพซุ่มซ่ามแต่ต้องเป๊กขวดตกลงมาพื้น ขวดแก้วแตกในที่เกิดเหตุเช่นกัน เสียงปลุกอาเหวยในทันที เขาคิดว่ามีโจรบุกเข้ามาในบ้าน จึงแอบควักปืนพกออกมาทางห้องครัว หุ่นยนต์ตกใจรีบหลบอยู่ใต้ตู้ จากนั้นหุ่นยนต์ก็ลุกขึ้นอย่างช้าๆ ซึ่งคาดว่านายอาเหวยจะเหนี่ยวไกอย่างรวดเร็ว ตีหุ่นยนต์ในจุดทำให้ครอบครัวสูญเสีย ทันใดนั้นหุ่นยนต์ก็กระโดดขึ้น รีบวิ่งเข้าไปในห้องน้ำ ตอนนี้เขาสูญเสียความรู้สึกปลอดภัยต่อบ้านนี้แล้ว โปรดดึงทุกคนแถวในคนร่างกาย เมื่อทุกคนพังประตูเข้าไป เห็นหุ่นยนต์ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้แล้ว วันรุ่งขึ้น น้องชายซ่อมหุ่นยนต์อย่างถูกต้องอย่างรวดเร็ว และสะอาดจัดรูปแบบฮาร์ดไดรฟ์ในร่างกายของเขา หวังให้เขาลืมเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ใครจะรู้ว่าหุ่นยนต์ยังคงจำได้ทุกอย่าง เนื่องจากข้อมูลอัปโหลดไปยังคลาวด์มานานแล้ว เขาไม่เข้าใจเลย ทำไมมนุษย์ถึงทำกับเขาแบบนี้ วันนี้เขาพบพนักงานต้อนรับที่สนาม บอกเธอว่าเธอยังมีความทรงจำ และได้กำชับนางไม่ให้พูดออกไป ใครจะรู้ว่าการกระทำนี้กลับกระตุ้นให้อีกฝ่ายฆ่ากัน จากนั้นฝ่ายหญิงแก้ตัวไปเข้าห้องน้ำ จริง ๆ แล้วกลับเข้าไปในห้องเพื่อเอาปืนพก กล่าวต่อไปว่าการนำหุ่นยนต์ไปทำงานในโกดัง แต่ในเวลานี้ ในขณะที่หุ่นยนต์ไม่พร้อม ผู้หญิงอย่างเงียบๆเอาปืนพกออกมา ยิงโดนดรอย เบนคิดว่าดรอยจบแล้ว ซึ่งคาดว่าวินาทีต่อมาเขาจะลุกขึ้นมาทำร้ายผู้หญิงอีกครั้ง แต่หุ่นยนต์ก็ไม่สามารถเอาชนะเธอได้ ในที่สุดก็เสียชีวิตอย่างน่าอนาถด้วยน้ำมือของเธอ เพื่อป้องกันไม่ให้หุ่นยนต์ฟื้นขึ้นมาอีก เธอเลือกที่จะจมหุ่นยนต์ลงทะเลในครั้งนี้ ไม่ทราบหุ่นยนต์ก่อนตาย มีการแบ่งปันข้อมูลทั้งหมดให้กับประเภทเดียวกัน ณ เวลานี้หุ่นยนต์ตัวเดียวกันทั้งหมดถือว่ามนุษย์เป็นศัตรู